สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง sapchai รีวิวสินค้านะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวขั้วนะคะที่มี motion sensor ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะสะดวกตรงที่ว่ามันจะประหยัดไฟนะคะ แล้วมันก็จะเพราะว่าเวลาไฟมันจะติดก็ต่อเมื่อมีคนเดินผ่านนะคะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องปิดไฟค่ะ คือเราพอเราใช้ตัวเนี้ยแทนกับตัวขั้วเดิมนะคะ ที่เรามีอยู่เช่น ในกรณีที่บ้านเราอะค่ะ มีดาวไลท์ตัวนี้ค่ะ ติดอยู่บนเพดานนะคะ เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปเสียบ ใช้ใส่ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาหลอดนะคะมาใส่ตรงนี้ได้ แทนแทนขั้วตัวเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะลองดูว่าการทำงานมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเปิดไฟอยู่นะคะ พอไฟดับปุ๊บนะคะ พอมีคนเดินผ่านนะคะ ก็จะติดนะคะ องศาในการรับนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็รัศมีในการรับเซ็นเซอร์นะคะ จะอยู่ที่สองถึงสองเมตรถึงสามเมตรห้าสิบนะคะ นี่นะคะ การทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอคนเดินผ่านก็จะติดนะคะ ขั้วตัวนี้นะคะ ข้อดีก็คือสามารถเอามาใส่กับขั้วเดิมที่เราติดตั้งไว้แล้ว โดยไม่ต้องติดตั้งโคมใหม่นะคะ มีตัวควบคุมเวลาเซ็นเซอร์ให้ไฟติดตั้งแต่ สิบเจ็ด วินาทีจนถึง ห้า นาทีนะคะ ปุ่มลักซ์นะคะ ก็จะแสดงถึงเวลา การใช้งานนะคะ เวลากลางวันหรือกลางคืน ถ้าปรับไปตรงกลางนะคะ ก็คือใช้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะคะ การทำงานเซ็นเซอร์นะคะ จะจับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ระยะรัศมีในการจับความเคลื่อนไหวอยู่ที่ สอง เมตร ถึง สามจุดห้า เมตรนะคะ แล้วก็ ขั้วตัวนี้นะคะ ได้รับมาตรฐาน ซี อี นะคะ อาร์ โอ เอช แล้วก็ ซี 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 นะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงการทำงานของขั้วนะคะ ว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ตัวขั้วเนี่ยค่ะจะทำงานยังไง ไฟจะติดนานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาลองตัวที่เป็น เอ่อเซ็นเซอร์น้อยสุดนะคะว่าเอ่อว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด วินะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการปรับเซ็นเซอร์นะคะ ไปที่ปุ่มบวกสุดปุ่มบวกเลยนะคะ ก็จะเราเราจะมาดูกันนะคะว่าจะใช้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็หลังจากที่ได้ทดลองตัวขั้วตัวนี้แล้วนะคะ ก็ขั้วตัวนี้เนี่ยเมื่อเมื่อมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะ ไฟก็จะติด เวลาที่ติดเนี่ยน้อยสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ด วินะคะ แล้วก็มากสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็ จบการรีวิวของตัวขั้ว ขั้วจับความเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องด้วยนะคะ เผื่อที่มีคลิปใหม่ๆดีๆ จะได้แจ้งเตือนกันนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาที่ข้อความด้านล่างได้นะคะ ถ้าเราสามารถรีวิวได้เราก็จะสามารถหาสินค้ามารีวิวให้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ